ทุกคนมีเหตุผลสำหรับตัวเองเสมอ เหตุผลที่ไม่มีถูกไม่มีผิด เหตุผลใครก็เหตุผลมัน เพื่อความสบายใจใครมัน อย่างเช่นหมอปลาก็เช่นกัน มาฟังเหตุผลหมอปลาว่าทำไมถึงปล่อยมือลุงพล หมอปลาหรือนายจิรพันธ์เพชรขาว มือปราบสัมภเวสี ได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า จากวันนั้นมาจนถึงวันนี้ วันที่หลายอย่างก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลา สิ่งที่เคยรู้ก็เหมือนไม่เคยรู้ สิ่งที่เคยไม่รู้ เริ่มมาเรียนรู้ แต่ที่รู้ตอนนี้แล้วมันหายสงสัยคือ สิ่งที่เคยเดาไว้มันถูกว่า คนที่เคยบอกว่าจะแฉ คนทั้งหมู่บ้านคือ แพะ ที่เราเคยช่วยเหลือรักใคร่กัน เขาบอกว่าถ้าหวยมาตกที่ผม ผมจะแฉให้หมดทุกคน นั่นหมายถึง รู้ แต่ปิดบังว่าไม่รู้ ใช่หรือไม่ สิ่งที่เคยยึดเหนี่ยวว่า ไม่เคยสนใจเรื่องเซฟตัวเอง มากไปกว่าหาตัวคนร้ายให้ได้ สงสารเด็กเป็นที่สุด จนยอมวางเงินก้อน ตั้งรางวัลนำจับ แต่ท้ายสุด กลับปิดประตูตีแมว ไล่คนช่วยดันคดี ออกไปจากชีวิตทางอ้อม พยานที่ไม่เคยมี จู่ๆจะมี แต่ก็ไม่กล้าสักที เพราะคนดังที่แสนดี ไม่คิดเซฟเขา แล้วเขาจะช่วยทำไม จากคดีคนตาย กลายเป็นเรื่องตลก ร้ายกว่าใครจะรวย หมู่บ้านสีเทา จะกลายเป็นแดนมหัศจรรย์ ที่ไม่มีกลิ่นอาย ความเศร้า น้ำตาของความรัก กลายเป็นน้ำตาของความผิดหวัง คนรักกลับมาชัง แต่คนเคยชัง กลับทำว่ารัก ปกป้องกันและกัน โดยไม่มีใครรู้ เรื่องง่ายๆ แต่กลายเป็นซับซ้อน ซ่อนปม คนที่ปกปิด กลายเป็นคนที่น่าเห็นใจ คนร้ายหายไปกับสายลมแห่งอิทธิพล และผลประโยชน์ คนที่เคยดูเปิดเผย ยอมถูกถ่ายทำติดตาม ตีแผ่ตอบทุกคำถาม กลับมาจำกัดสิทธิ์ ตั้งกฎการเข้าใกล้ ข้อห้ามเผยแพร่ด้านแย่ ขอแค่ด้านดีๆ คนที่ไม่เคยฟ้องกลับ คนใส่ความให้ร้าย แต่จะไล่ฟ้อง ยูทูบเบอร์ ที่บันทึกภาพ ด้านจริงที่อาจดูไม่ดี คำว่าเคยอยู่อย่างพอเพียง กลายเป็นยังไม่พอเพียง คนที่ไม่เคยมีญาติ กลายเป็นยุ้ยญาติเยอะ คนที่เคยโดนคนอื่นกระแนะกระแหน กลายเป็นกระแนะกระแหนคนอื่นอย่างชาญฉลาด เรื่องคดีคนตาย กลายเป็นเรื่องผลประโยชน์ จากคนชัดเจนที่ดูง่าย กลายเป็นดูยาก ยามขอบคุณคน เน้นพูดออกสื่อ แต่ยามหักหามน้ำใจใครที่เขาหวังดี กลับห้ามบันทึกภาพและเสียง คนที่เคยบอกอยากให้คดีจบ อยากรู้ตัวคนร้าย แต่ท้ายสุดกลับกลายเป็นไม่อยากได้คำตอบ จะพัฒนาหมู่บ้านคนโกหก แต่ยังไม่พัฒนาความซื่อสัตย์และสัจจะ จากคนที่เคยยกมือไหว้ กลายเป็นไหว้ไม่เป็น จากคนเคยยิ้มแย้มทักทาย กลายเป็นเสือยิ้มยาก และหมอปลาก็ได้เผยว่า ตามที่ได้ประกาศยุติในเรื่องการติดตามคดีกรณีน้องชมพู่นั้น จากเดิมที่นัดหมายเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าจะขึ้นไปเพื่อติดตามคดี แต่หลายๆคนก็เปลี่ยนไป ประกอบกับทราบข้อมูลจากหลายฝ่ายว่า เรื่องนี้คนส่วนใหญ่ไม่ให้ความจริงเกี่ยวกับทางคดี ร่วมกันปกปิดข้อมูล มีการวางแผนอย่างเป็นระบบ ตนซึ่งเป็นคนนอกดื้อดึงไป คนที่ให้ข้อมูลก็จะอยู่ยาก ดังนั้นปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนดีกว่า ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างตนกับลุงพลนั้น ตนไม่อยากพูดอะไรมาก คงต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ แต่อยากจะฝากถึงลุงพลว่า ก่อนหน้านี้ตอนที่ลุงพลโกนหัว และถูกสังคมเพ่งเล็งว่าเป็นผู้ต้องสงสัย ใครที่เข้าไปหา และวันนี้คนที่เข้ามาหา เขาหวังอะไร ตนจึงมองว่าต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ แต่ตนเตือนด้วยความหวังดี
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ